ร้อนหัวเม่งนะเหรอลูก
โอ้เตอร์เจอตัวอะไร hununo เจอตัวอะไรว้าว ว้าว โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย เด็กๆต้องระวังนะครับต้องอยู่กับผู้ปกครองเห็นไหมไม่งั้นโดนไดโนเสาร์เอาไปกินแล้ว
ไหนอ่ะ ไหน
นี่มีรถบ้านให้ด้วย
รถบ้าน
โอ้พื้นที่กว้างใหญ่มากเลย จอดรถคาเฟ่
เขาทำเป็นเมืองไดโนเสาร์ด้วยอ่ะพ่อ
ทำสวยทำถึง โอ้มีโซนจูราสสิกด้วยตอนนี้กำลังปิดปรับปรุงนะครับ โอ้ โอ้ยตัวอะไรอะ raptor เปล่า raptor โอ
กลัวไหม้ลูก
น้องฮันชอบอ่ะน้องฮันชอบอ่ะ
เดี๋ยววันหลังมาอีก
กลัวหรือเปล่า
ไม่
ลูก
อ่ะน้องฮันชอบ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใหม่นะครับเดี๋ยวเดินมาหาไดโนเสาร์ก็ได้
โอ้มีสนามฟุตบอลด้วย
ฟุตบอล
ฟุตบอลญาติเทียมโอ้ข้างในเป็นสวนดอกไม้ที่เขายังไม่เปิดอ่ะลูก
ฟุตบอลเตะ
โอ้สวนดอกไม้สวยๆกำลังทำตกแต่งปรับปรุงอยู่นะครับ นี่คือสนามฟุตบอลญาติเทียม ที่ ชัยโยอารีนาหรือ ไท tree cafe